สวัสดีครับ อร่อยสไตล์สาระรวย by ชายก้องนะครับ วันนี้เราจะมาทำเมนู เล้งขาหมูไส้อ่อนต้มแซ่บนะครับ งบประมาณไม่เกิน300ต่อหม้อนะครับ กินได้หลายมื้อ เดี๋ยวไปดูวิธีการทำกันนะครับ วัตถุดิบของเราวันนี้นะครับ ก็จะมีขาหมูหั่นชิ้นนะครับ1กิโล90 บาท เดี๋ยวจะไปหั่นเป็นชิ้นพอดีคำนะครับ แล้วก็อย่างที่2ก็จะเป็นเล้งกระดูก ซี่โครงนะครับ ไปต้มนะฮะ ราคาโลละ55 บาทนะครับ แล้วก็จะมีไส้อ่อนครึ่งกิโลนะครับ ราคาโลละ180 บาท ครึ่งกิโล90 บาทนะครับ ส่วนเครื่องปรุงที่เราจะไปต้มนะครับ ก็มีหอมแดงข่าตะไคร้นะครับ ตอนเนี้ย เราจะไปคั่วกับไฟพร้อม พริกแห้งนะครับ ก็ประมาณ30 บาทสำหรับมื้อนี้นะครับ โอเคเดี๋ยวไปดูวิธีการทำนะครับ กรรมวิธีนะครับ ก็คือ เราจะเปิดไฟใส่หม้อก่อนนะครับ แล้วเราจะเอาเครื่องปรุงของเรา ข่าเอามาคั่วน้ำมัน ให้หอมก่อนนะครับ ใส่ลงไปเลยนะครับ แล้วก็พริกแห้ง มีไฟอ่อนๆหน่อยนะครับ เดี๋ยวหม้อจะไหม้ซะก่อน เริ่มหอมฉุนแล้วครับ ส่วนอีกหม้อหนึ่งเราจะต้มน้ำไว้นะครับ เพื่อจะได้ไปลวกไส้อ่อนของเรา เราจะไม่ต้มรวมนะครับ ต้มแยกเพื่อล้าง ให้ตัวไส้อ่อนมัน มีกลิ่นคาวน้อยที่สุดนะครับ โอเคเมื่อ ผัดจนได้ที่นะครับ เราก็เตรียมน้ำสต๊อกที่เราเตรียมไว้ใส่ลงไปได้เลยนะครับ โอเคครับ หลังจากนั้นเราก็จะใส่กระดูกหมูหรือเล้งของเรานะครับ ไม่ต้องรอน้ำเดือดนะครับ เร่งไฟก่อน ใส่ลงไปได้เลยนะครับ โอ้ กระเฉาะหน่อยนึง <laughs> โอเคเดี๋ยวหม้อนี้จะพอไหมเนี่ย ตามด้วยขาหมูที่เราหั่นเป็นชิ้นๆเนี่ยนะครับ ไม่ต้องเล็กมากเดี๋ยวพอต้มไปแล้วมันก็จะ หดลงไปเองนะครับใส่ไปให้หมดเลยนะครับ ส่วนเราได้ใส่เกลือกับน้ำตาลลงไปในน้ำซุปของเรานะครับ รอให้เดือดประมาณชั่วโมงหนึ่ง เดี๋ยวเราจะมาดูกันอีกครั้งนะครับส่วนอีกหม้อนู้น น้ำเดือดแล้ว เราใส่ไส้อ่อนของเรา ลงไปลวกกันนะครับเพื่อจะได้ล้างคาว นะครับแบบนี้นะครับ โอเคแล้วอีก1 ชั่วโมงเรามาพบกันใหม่นะครับ ระหว่างที่เดือดแล้วเราจะมาช้อนฟองที่หน้าหม้อของเราออกนะครับเพื่อน้ำเราจะได้ไม่ขุ่นนะครับ แล้วก็ต้มไฟอ่อนๆไปอีกประมาณชั่วโมงนะครับเพื่อตัวเนื้อของเรานุ่ม รับประทานได้ง่ายนะครับ แล้วมาเจอกันอีกนะครับ ก็จะได้ที่แล้วนะครับส่วนไส้อ่อนที่เราต้มไว้จนเกือบจะนิ่มนะครับ เราก็จะใส่ลงไปในหม้อเพื่อต้มอีกรอบนะครับ มันจะได้นุ่ม แล้วก็ รับประทานง่ายนะครับ ต้มต่อไปอีกสักประมาณสัก20 นาทีนะครับ เพื่อให้ทุกอย่างมันเปื่อยจนได้ที่ แล้วเดี๋ยวพบกันอีกรอบนะครับ เมนูวันนี้เล้ง ขาหมูไส้อ่อนต้มแซ่บนะครับน่าจะได้ที่แล้วเดี๋ยวเราไปทำการเสิร์ฟ และปรุงรสเพื่อขึ้นโต๊ะอีกทีนะครับเดี๋ยวเจอกันนะครับ ปรุงเครื่องก่อนเสิร์ฟนะครับอย่างที่หนึ่งก็คือบีบมะนาว ลงไปก่อนนะครับเพื่อเพิ่มรสชาติของความเปรี้ยว และถ้าชอบเปรี้ยวมากก็ใส่มากนะครับ แล้วก็ตามด้วยข้าวคั่วนะครับ ต้มแซ่บต้องใส่ข้าวคั่วแล้วแต่สูตรครับบางคนก็ไม่ใส่แต่ผมใส่ แล้วก็ตามด้วยพริกป่นนะครับเพื่อเพิ่มความเผ็ด ก็ซองนึงก็พอแล้วครับเพราะน้ำเราใส่พริกแห้งไปแล้วมันจะมีออก แซ่บๆหน่อยแล้วนะครับ ตามด้วยผักชีฝรั่งนะครับ โรยหน้าไป เดี๋ยวเราไปเจอกันที่โต๊ะอาหารนะครับ เป็นที่เรียบร้อยนะครับเราจะมาชิมรสชาติกันว่ารสชาติเป็นไงบ้างนะครับ นี่คือเล้งที่เราต้มมา โอ้โหนุ่มมาก กับขาหมู นะครับ แล้วก็ไส้อ่อน เรามาชิมหลายๆอย่างรวมกันนะครับจะได้รู้ว่า รสชาติเป็นไง นี่ครับ พบกันใน EP ต่อไปนะครับ ใครไปลองทำดูแล้วได้รสชาติยังไงติชมในรายการได้นะครับ สวัสดีครับ อร่อยครับนิ่มครับแล้วพบกันใหม่นะครับสวัสดีครับ